สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เขาใช้แค่ชิ้นเดียว เหมือนเขาซื้อไปให้คนแก่คนแก่ชอบ
มื้อ มื้อนี้แวะมาเด่นกับลุง
ที่ไหนนะ
ฮะ
ที่ไหน
เนี่ยอยู่บางแวกบางแควัดกำแพง
มากับพี่ <laughs> หลงทางไปไหนตอนไหนนะเนี่ยถึงจะเจอทางเข้า
ไป นั่งกระท่อมไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ไม่รู้จะไปไหน
โอ้พี่มืดสั่งกระท่อมมาใหม่ บ่เลยมาเด่นสวนน้ำลุงโดนเด้
จะมาหาเห็ดนะลุง
ฮะ
<laughs>
จะมาหาเห็ด
โอ้พี่มืดได้สั่งกระท่อมมาน่ารักอะดิ
มันอ้าวนะลุงที่บ้านอ้าวมากเลยอะ
ไม่เย็น เย็นวันนี้นะทุกวันไม่เย็น
ฮะ
เย็นวันนี้นะ โอ้ยหมดเลยเนี่ย
ตัดหญ้าแล้วก็เคลียร์อันนี้
อ๋อนี่ไง ที่ตัดหญ้าลุง
นี่ไง
อ๋อนี่ไงขึ้นอยู่นะแต่มันใช่เห็ดโคนหรือเปล่า
ไม่ใช่
เห็ดโคน
เห็ดโคนตีนมันจะเหนียว
เอานี่เฮ็ดอันนี้ได้นี่
เห็ดอะไร
ไอเฮ็ดขี้กระเดือนกินได้นี่นี่
ใช่เหรอ
จ้า
แน่ใจนะ
นี่เฮ็ดขี้กระเดือนได้นี่
จะเมาเปล่า
นี่แหละเอ๊ะ
จ้าบางคนกินกับมาบอกดูเฮ็ด บ่เฮ็ดขี้กระเดือนก็เฮ็ดกล้วยนี่แหละมันอยู่ต้นกล้วย
อ๋อ นี่เห็ดอะไรอ่ะ
อย่าไปกินมันนะเสี่ยง
อ๋อเห็ดอันนี้ไม่รู้จัก
นี่
แต่ก็เห็ดโคนอืม
เฮ็ดเฮ็ดขี้กระเดือนน่ะก็กินได้
เห็ดโคนใครด้วย
พ่อพ่อหนูนะแกมันมันก้านใหญ่เท่านิ้วโป้งใช่ไหมแกปิ้ง
อืม
แกเอาไปปิ้งกินทาเกลือปิ้ง
อันไหนซีกไหนของลุง ซีกซีกนู้นเหรอ
นี่แหละ
อ๋อครึ่งทางนี้ไปไง
ต้องไปโบนี่แหละ
ตั้งแต่บ่อนี้ไปไหนไปนู่นน่ะเหรอ
ไปถึงป่า
ทางนี้ด้วยเหรอ
นี่เลย
อ๋ออันนี้โซนลุง
โซน
ลุงเราแบบดูแลสวนนะ
อันนี้โซนโซนกินไม่ต้องกลัวใครว่า
อ๋อโซนเนี่ยเหรอ
ป้าลุงเราตัดหญ้ากันนี้เคลียร์กองกล้วย จนแปลน
มีไหมเนี่ยไก่ลุง
เนี่ยพี่เก็บบักกะถินไหมพี่ว่าพี่จะเก็บยังกะถิน
มีไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วมันไปนอกแล้ว
เหรอ
แต่ของไปอิสราเอล
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้พี่ยุทธดูนี่
อ๋อ
นะ
แกไม่คิดถึงกระท่อมไก่แก
ผมรื้อหมดแล้วเนี่ย
อ๋อที่ว่าไปอิตาไอ้นั่นน่ะเหรอ
อิสราเอลอ่ะ
อ๋อ ปลูกหลังทางนี้ก็เพราะเองอะแล้วลุงนะ
อ่ะ
เนี่ยบ้านนี้ปลูกหลัง
กระท่อมไก่นั่นนะ
นู่น นู่นอันนู้นกระท่อมผมนู่นแค่นั้นพอ
ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมีเนี่ยหนึ่งหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะลุงนะ
นู่นไงจง ทิ้งยอดกระถินไว้ยังไม่ตัดนะเผื่อขอยมาเก็บ ผักกระแยงก็มีนะ แกงหน่อไม้
พักกันยังยังวันนี้เนาะยังยังเนาะ
ยังอยู่
พอยิ่งพ้นโต๊ะนี่ก็ขึ้นเลยนะ
อืม
เนี่ยกล้วยเอาไป
ป้าดุงแล้วตัดเด็กกว่า
เนี่ย อันนี้ไม่ไปเอาหรอกมันเกลือมันตัด
ป้า
นี่ยอดมันสุกก็ยืด
โอ้หลายเครือนี่
มีลูกอย่างสวยเลยนะเนี่ยมัน นะ
นี่กำลังจะสุกด้วยนี่
ลูกไปอย่างสวยนู่นอยู่นะกระท่อมนู่นเตรียมไว้ให้อยู่
เดี๋ยวเงียบจ้า
มันก็ไปเถอะ
อันนี้ ไปสมัย
เผื่อมันสุกอีตังมันกิน
อ๋อ
น่ะ
อีตังมันกินกล้วย
อีตังชอบกินนะ
อีตังมันกินผลไม้
หมานะตัวเล็กๆน่ะกินกล้วยเก่ง
รวมไว้ก่อนรวมไว้ก่อน แล้วไม่เอาอะไรมาใส่หน่อไม้ ไม่รู้นะ
อ๋อ
แต่ว่าพาโมมี่เนี่ยเอานั่นสิพาโมมี่พานี่
ปล่อยไว้ปีหน้าให้มันออกเป็นแม่เป้งอะก่อย
โอ้กล้วยมัน
น่าจะมีอยู่แม่แป้งอ่ะ
โคน
อืม
น่าจะมีอยู่แต่ว่าเราไม่มี
มีลูกหรือเปล่าไม่รู้นะเออ โค่นอ่ะ
โอ้คันนี้หัวในเรื่อง
อันนี้รอยเขาวางตู้คอนเทนเนอร์นะ
อ๋อ
ที่แรกมันจะอยู่
เนาะคันมีอะนะขวดนะ
ต้องต้องมาดึงใหม่แล้วเพราะมันมันมันยวบไม่เท่ากันแล้วลุง ใช่ป่ะ
ที่ว่าเนี่ยบอกว่ามันรู้มัน อ๋อ
อุ้ยยุง
หวาน
อะไร
หวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวาน
ลูกอะไร
ไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวพี่เอ็มอยากแต่พี่เอ็มกินบ่ได้พี่ไม่มีแก้ว กรอบกรอบหวานอมเปรี้ยว อืมเสียดายนะ
อืม อืม
พอกินอ่ะ อืมอุ้ยอุ้ยเอาบ้า
ลุงอยู่สวนลุงก็แข็งแรงเนาะ
ลุงได้ออกกำลังกายด้วยเนาะ
อืม
แข็งแรงก็ผีอีกลุงค่ะ
อืม
ไปไปหาหน่อไม้ดีกว่า
อืม
เน่าหมดแล้ว
ฮะ
เน่าหมดแล้ว
เนาะน่าจะหล่นหลายวันแล้วมั้ง
เดี๋ยวมาลบแล้ว เดี๋ยวไปลาวนะครับ ไปลาวก็สองวันไปใต้สามวัน นี่ก็
มีอยู่ค่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่ไหวมือตัดไปหมดแล้ววันนี้
อืมแมว
แสดงว่ามาไม่ถึง
อืม
อ๋อ
โอ้ ก่อยตาดีอ่ะ พี่ยังมองไม่เห็นเลยนะน่ะ
นี่ไง
อืม
แกงหน่อไม้เนาะเอาป้าไปมันกับกระดานได้นี่
อืม
เอาโบตัด
จะได้นะไอ้หลุนไม่มา ไม่ใช่วันอาทิตย์
ไม่ใช่วันอาทิตย์
อืม ถ้าเราไม่เราไม่ตัดมันมันก็จะเป็นกออย่างเงี้ยเนาะ
ได้ก็ยังไงผมหักไปให้นุ่นมันเนาะ
อืม
ยังไง
มันก็จะเป็นกระดานเป็นมัน
อืม
เนี่ยอีกสามคนนี่ขึ้นก่อนครับ
อืม
อืมโอ้
อืมเดี๋ยวก็เน่าแล้วนี่
อะไรมันกินแปลกใจ
นี่
ฮะ
อะไรมันกัดกิน
เนาะเดี๋ยวก็เน่าได้นี่มันมีแนวกัดมีแนวเจาะมัน
หนูหรือเปล่า
น่าจะมั้ง
โอ้ หลายหน่อยเนี่ย
อืม โอเค โอ้ยหมด ตอนแรกมันร้อนไงอยู่บ้านก็เลยเปลี่ยนเป็นขาสั้น ไปเอาขาสั้นหน้าออฟฟิศมาใส่ โยนกางเกงเข้าในรถ
ขาสั้นรุ่นเดียวกับผมเปล่า
ใช่
ใส่ดีอยู่ นอนสบายนะใส่นอน
<laughs>
เจ๊ทำเองเหรอ
สั่งเขามา
หรือว่าเจ๊
ขายออนไลน์ไงแต่ก่อนนี้
หาหน่อไม้ไปแกงให้พี่น้องเอ้ย โอ้
ให้ก๋อยตัดเองลงคลิป
<laughs>
เนี่ยฝั่งนี้แหละ
นี่ฝั่ง ฉับกิ่งมันออกหน่อยก็ได้ก่อยน่ะ
เออตัดเลย
นั่นน่ะ ตัดมันออกไปเลยมัน
เกกายไปตำหูตำตาอีก
เออ เออ นั่นแหละ
ถ้าตำตาเสร็จเลยนะขนาดนี้ยังไม่ได้
เออ
ไม่ได้ผัวกับเขาเลย แต่นี้หาไม่ได้เลยเนี่ย
ก๋อย ก๋อยอย่าพูดก๋อย
เออ
วันนั้นไปพูดกันเรื่องพ่อว่าเอแฟนว่าอะไรที่คนชอบ
อ๋อแฟนอันนั้นวะ
ตัดออกก็ได้เยอะ ก๋อยรุ่นนี้
ไม่เป็นไร
ก๋อย
เราพูดถึงกันน่ะยิ่งชอบเราจะได้ไอ้นี่ รักกัน
ได้ไหมไม่ได้เกี่ยวให้
ฮะ
โอ้มันอยู่ข้างในเหรอ
อันนี้เกี่ยว
ได้อยู่ค่ะ
อืม เออ
ทำอะไรกินแกงเออ
พูดถึงก็พอได้กินนะเนี่ยนะ
เอาพอได้กิน
โอ้ เดี๋ยวแกงอีก
นี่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 หน่อฝั่งนี้เนี่ยก้อย ฝั่งนู้นไม่มี
เนี่ย
เห็นป่ะ แล้วก็มีกำลังจะขึ้นอีกกันอ่ะ
อ๋ออันกำลังจะขึ้นเอาไว้ก่อน ไว้ให้ขึ้นขึ้น
หวานปลา
อ๋อ
ก๋อยเคยเห็นอยู่นะไอ้เหี้ย
อ๋อ
<coughs> แต่
จ้ะ จ้ะ
<coughs> หวานปลาบ่อเนี้ยเหรอ
ผมนุ่ม
อ๋อ
แต่มันเยอะ
โอ้พ่อแกงด้วยนี่
อืม
พ่อแกงด้วยนี่ ก็ เน่าแน่เนี่ย มันมีอะไรกัด
อืม อืม มีกี่หน่อ
ได้หน่อยสามสี่หน่อ
เราให้สาวสก๊อยมุดไปคนเดียวพอ
นั่นแหละ
เราอยู่เป็นกำลังใจข้างนอก
หน่วยกล้าตาย
หน่อยก็ มีแตนผัดสิเนาะ
มันมีดอก
โห รอบที่แล้วถ้าเรามีเวลาเนาะ เราไปแหย่รังผึ้งกันนะเนาะ
โอ้
เห็น เห็นไอ้ เป่าสุไปแหย่เห็นป่ะตั้งหลายรังเนาะลุงเนาะ ลุงจะวิ่งทันหรือเปล่า
โอ้ย ไม่ทันไม่ทันไม่ไรหรอก
กระโดดน้ำเลยดู
เนี่ย
มันมีหนองน้ำแล้วกระโดดน้ำเลย
ฝั่งนู้นมีเหรอ โอ้ ก้อนนี้มีหลายหน่อ
กำลังขึ้นแต่นี่ไม่เอาแล้วมันยังเล็ก
เออ เออ ปล่อยให้มันยาวๆหน่อย
ให้โตๆกัน
ยังมีเวลาเยอะ
พออีกสองอาทิตย์
นะ มีเวลาเยอะ
อืม
นี่ก็เดือแกงแล้วเนาะ นี่
อึ๊บ
ก่อนนี้ยังไม่ขึ้น
ตอนนี้ไม่มี
มันยังไม่ขึ้น เออได้แกงละ
โอ้ พอได้ผัด
แกงสองหม้อ ไปไปนี่
ผัดใส่ ผัดใส่ไข่ มีมั้งเวลาน้ำฝนตกเยอะๆใช่ไหม
อันนี้ อันนี้พี่พรชัยนะเป็นของพี่พรชัย
เนี่ยเวลาน้ำมันฝนตกเยอะๆมันก็ไหลไปข้างนอกใช่ไหมป่า
ใช่
มันก็ดินดินดินไป
เมื่อคืนนี้ปลาขึ้นนะ ฝนตก
อืม
อ่ะพอแล้วมั้งเยอะแล้ว
พอแล้ว
อืม
ไม่พอก็หมดแล้วล่ะ อันนี้มัน
เนี่ยมองไม่เห็นต้นกระถิน
จ้ะ หนูมองไม่เห็นนะเนี่ย
พี่ก็มองไม่เห็น
พี่ก็ไม่เห็นเหรอ
ทิ้งไว้ให้
<laughs>
ทิ้งไว้ให้แล้วนะตัดทิ้งเลย
เหรอ ดีนะดูไม่ตัดจริง
โอ้ยก่อยก็เด็ดยาวเกิน
เอ้ามันอ่อนนะนี่
โอ้
จะได้แฟนต่างประเทศไง
จ้ะ
โอ้เด็ดยาวยาวแค่โคนนั้นก็พอ
เจ๊
นี่นะ
ฮะ
อาจจะได้แฟนต่างประเทศไงยาวไว้ก่อน
เออ โอ้ มีกอเดียวเนี่ยเหรอ
มีอีกปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันงาม
แล้วก่อยเนาะถ้าปีหน้าเขาไม่เอานี่เราจัดกันเลยเนาะ
เอาละ
สวนเนี่ย
อ๋อขยันเหรอขยันปลูกผักเหรอ
เออ
ขยันก็ปลูก
โอ้ พออิ่มมื้อนึงเลยเนี่ย
เก็บผักหักหน่อพ่อแม่พี่น้อง สาวสก๊อยไม่มีงาน
อืม
<laughs> ก็ได้มาเก็บผักหักหน่อ
พูดไปเรื่อยหนีงานมากันทั้งคู่เนี่ย
บ่ได้อันนี้ สาวสก๊อย เฮ็ดงานบ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อนะ มื้อนี้ได้ได้โอกาสแวะมาหาลูกก็ได้ได้ถ่ายคลิป
อืม
ดูกล่องนี้บ่เนาะแม่ถ่ายคลิป
ฮะ
ดูกล่องนี้ กล้องสายไปเทียบคลิปกันเลย โอ้ต้นเล็กๆนี่เยอะนะเนี่ย
อืม กอหนึ่งนี่ก็ได้พออิ่มไง
อืม
นั่นน่ะนั่นน่ะตรงหน้านะยอดอ่อนๆน่ะเออ
ไปเราไปหาต้นใหม่อีกเพราะว่า นี่ปะ
นี่ไงไม่ ยังไม่ได้เด็ดอันนี้เลยเนี่ย
เอาผักแค่
เออ
ดอกแค่โอเค
แกงส้มอร่อยนะ
เออ
เราไปเราต้องหาถุงใส่ก่อน
ต้มน้ำพริกน้ำพริกก็ได้
ใบตองห่อก็ได้ตัดใบตองอ่ะก่อย
เออ
เออใบตองห่อโอ้เจ๊คิดได้ไง
อืม
หนูยังคิดไม่ได้เลยนี่
เออ
ยอดมะกอกนะ
เป็นไงล่ะ ห่อ เนี่ยโถ
พอแล้วนะ
อ่ะ หมดแล้วไม่พอก็ต้องพอลุง เกลี้ยงตับนู่นน่ะกอนู้นน่ะยอดสวยก่อย นี่พ่อแม่พี่น้องผลงาน ผักสดๆจ้าผักสดๆปะ
แต่งามเนาะ
อืม
คิดกับก่อยกับหล่ะเออ
เดี๋ยวรอต้าขึ้นมาแล้วไปถางสวนเราดีกว่า
เราไปตัดสวนนะ
อืม
ตัวเองก็มีสวน แล้วทำไมมาเก็บผักเยอะคนอื่น
สวนเรามีแต่ป่ายังไม่ได้ทำอะไรเลยมามีดมา
แล้วนะคะถุงใส่
อืม ระวังหกระวังหกระวังดอกดอกแคหก อืม พี่ถือเองหน่อไม้ ไม้อึ๊บ
ไม่ถุงใส่
หืม
ผักกระแยงอันนี้นี่หอม
โอ้นี่ขอนุ่น
ประมาณตะบะ
ขอนุ่นที่วันไม่รับไปนุ่น
นะ
ผักกระแยงผักกระแยง
ซื้อมาขอนุ่น
อืม
ผักกระแยงแม่ ถ้าเขาปลูกขายอะต้นผูมันจะบ่อยากหอมแห้งปานใด
นี่นี่ก็มีในข่อยนี่นะ
อันนี้หอม หอมแห้งอันนี้
ข้างหลังนี่
จ้ะเนี่ยผักกระแยงลองดมมั้ง
ถ้ามันเป็นแล้วมันก็จะเป็นเยอะใช่ไหมลุง
ใช่มันจะเป็นหลอกแล้วมันก็แตกแนงแตกลองดมสิ
เดี๋ยวมันก็แตก
ว่าหอมจริงไหม
อืม
มันสิหอมกว่าที่แบบว่าเขาซื้อ เขาขายอันนี้ มันงามงามได้เขาซื้อเนาะ
เอาไปให้ตังค์
แต่ว่ามันหอมมันให้
โหมันชอบตังจะจะจะถึงบางทีก็ตังบางทีก็ไม้บางทีก็ตาล
จ้ะ คน
ได้หมด
คนก็กิน <laughs> หมาก็กินน้ำ
เอา คนจะกินลูกใหญ่นึงไง
อืม
นี่มันเริ่มแตกออกแตกออกแล้วมันมีหลอกมันเป็นหลอกมันก็แตก
ฝนตกมันก็แตกอีก
จ้ะ
มันก็ติดดอกหลายนะแต่มันไม่
หน้าแรงมันจะดูไม่มีนะมัน
อะไร
เนี่ย
แห้ง
แก่
อืม
อ๋อสองต้นนี่ใช่เลยใช่ไหมลุง
หอมอดีหอมอะเนาะ
ฮะ
สองต้นเนี่ยเหรอ
ครับ
คือย่ามหน้านี่พี่ คือย่ามหน้าหนูเก็บย่ามหน้าย่ามแหลง โอ้โห ลุงลูกนะใหญ่มากเลย
เออ ก็ว่ามีฟักเดี๋ยว
นี่ฝัก
เออใหญ่มากเลย
โอ้ยยังไม่
จะได้ดกนี่เลยโหเมื่อกี้ลืมถ่ายคลิป
ปกเลย
ลืมถ่ายคลิปเลยเมื่อกี้บักลิ้นฟ้าหล่นใส่หัวสาวสก๊อย
แก่วะ
แย่บอจัดเบิ้ง
ไอ้ก้อยดูดิ
โอ้ อ่อนอยู่อ่อนอยู่โอ้มันนี่ดอกมันถืออันนี้เฉพาะต้องเจ็บโป๊กเลยเจ็บเลย ของหัวมันค่ะถืออันนี้นี่ว่าไปได้
นี่อันนี้นี่ที่หล่น
ไม่
อันนี้เนื้อ
ใส่
ไม่ถ้าได้อันนี้โลนึงไม่เท่าไหร่ถ้ามัน
ถูกหัว
อืม
โดนอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้แข็งๆอันนั้นบ่
นี่ไง อืม อันนี้โดนอันนี้
โป๊กเลยดังป๊อกไป
เดี๋ยวหิ้วกล้วยก่อนอีกอัน
อะไรของเยอะเฮ้ย
อ่ะ
ปากกระแยง
ถือ ไม่ได้ถือเนี่ย ไม่ได้หาอะไรปูเนาะ
เออเดี๋ยวอย่ามันเลอะเนาะเพราะว่ารถล้างมาใหม่ๆ
เป็นยาง
เนี่ยลูกเล็กๆนี้นะแซ่บ เอาใส่นี่บ่เอาใส่กล่องบ่ แบบเห็ดเป็นแอนนะเอาออกจากเอเครือมันอะมันเป็นยางไง
ต้องไปเฉือน
นี่เสียนเอานี่เลยนี่เอามีดนี่เสียนเลย เสียนเอาวีมันนะเออนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็ใส่กล่องโฟมเอ้ย เอาเอาไอ้ลูกที่มันอันนี้ทิ้ง ลูกที่มัน เน่าอ่ะ เดี๋ยวไปหาเก็บผักอีกเนาะบ้านนี้ วีมะม่วงอันนี้มะม่วงเอียงลูกแอปเออลูกมันเหมือนแอปเปิลนะ
มองแอปเปิ้ล ลูกใหญ่ลูกใหญ่ข้างใน
เออ เสียดายแต่มีไม่เยอะนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยดู โอ้ลูกใหญ่นี่
เดี๋ยวก็แมงกิน
หนูว่าดุงเรียกไอ้ยังแต่ดูเรียกมาให้เบิ่งมะม่วงแอปเปิล เหมือนจริงๆนะเหมือนแอปเปิลเนาะ สมชื่อมะม่วงแอปเปิลเออ
นี่นี่นี่
ฮ่านี่ลูกใหญ่แห้งอันนี้ มาทุแต่ละลูกเนาะ
เอาเอาเจ้าลูก
<laughs> เออลูกใหญ่ลูกเดียวก็กินบ่เบิดเด้ออันนี้ มันใหญ่แห้งใหญ่จนแบบง่าสิหักอู้ลุงพอพอพอลูกเดียว
เอา
ไม่เอาเยอะ
อันนี้ต้นนี้
ลูกเดียวก็พอแล้ว
เอาลูกใหญ่
โอ้เนี่ยต้นนะ
อันนี้เรามาเอาลูกเล็ก
ต้นนี้จนหย่อนอันนี้
พันเดียวกันนะเนี่ยแต่ไม่โต
อ๋อพันเดียวกัน
ใช่
โอ้ โอ้
เนี่ยเพราะ
หย่อนเห็ดตับสาบอยู่
เนี่ยพอสุกแมงมันกินเห็นไหมเนี่ย
เออมัน
มันเน่า
แมงอันนี้กัด
ใช่
เสียดายเนอะ
ไม่สุกไม่ได้
เอาเราเราคือพวกเก็บกินนะ
หลายเด้
นะ พอแล้วลุงพอพอพอไม่เอาเยอะ
พอแล้วเอาไอ้ฝ่ายบ๊อบบี้
เอา โอ้เสียดายเลยเนาะเน่าแล้วนี่ เออ
วันนี้ลูกมันไม่โต มันแก่แล้วนะแต่ไม่โต พันเดียวกันดูดิ
พันเดียวกันแต่ไอ้ลูกโตลูกไม่โตเนาะหรือว่าเขาเอิ้นว่าแก่แดด <laughs> ลูกเด็กแต่แก่แดด
ลืมเนาะ
สาวสกอยมักมาเก็บเออ หมักซีดากิน สงสัยเบิดเบิดยามเลย
เมื่อยามแล้ว
เบิดยามมันก็บ่เป็นสาวสกอยมักมาเก็บกินเพราะว่าเน่าทิ่มเบิดเนาะลุงเนาะ
เน่าทิ้ม
เน่าทิ่มไม่มีใครกิน ลุงเอิญมาเอามองลุงพอพอ <laughs> พอแล้ว พอแล้วค่ะหนูเอานี่หนูเอาถุงมาแค่นี้เองมาใส่แค่ลูกสองลูก โอ้โหลุงปิดให้ เอาเยอะโพดหิ้วเอาก็ได้ ถ้ามันใส่ไม่หมดก็หิ้วเอาใส่
ใส่ไม่ได้ อ่ะ
มันใส่หิ้ว อ้าวหนัก พอแล้วพอแล้ว
นี่มัน มันไม่โต
เผื่อว่ามีเพื่อนๆแกมาเผื่อ เขาเก็บไปกินน้ำพริกอะไร หูเยอะเลยนะเนี่ย
นี่แหละได้อยู่พวกนี้เลย
พอพอแล้วพอแล้วเพราะว่าเอาไปเดี๋ยวกินไม่หมด
มันไม่สวย
ป้าลุงเก็บให้ ไป
ต้น
ลูกเนี่ยลุงเก็บให้
รู้นะ
พี่เออหนัก โอ้โห
โอ้ ใส่ถุง
ใส่มันไม่อันนี้เอาหนูเอาถุงมาแค่นี้ดู
อันนี้มะม่วงอะไร
เอามาใส่แค่สองสามลูกดู
พอแล้วมั้งเนี่ยเนาะ
พอแล้ว เก็บผัก โอ้สัตว์งามเนาะ
อืม มันกำลังแตกช่อไงฝนน่ะ
สัตว์งามเนาะอันซ้อนนะ มันงามแฮะ เดินทางต่อ ฮะ ก็ อันนี้อยุก็บ่ง่ายปานใด รถติด เดิกงานพอดีวะนี่
กำลังเดิน
บ่เดิกกำลังเดินเข้ามาแล้วขอยไปนี่ฮอดพอดีเดิกงานเดี๋ยวได้นี่
ฮะไม่ไปเหรอ
บ่ไปบ่
เออไม่ไปเหรอ เออเดี๋ยว
นานเขาว่าได้เพิ่นต้องเปลี่ยนใจโอเคโอเคเด้อเด้อเออเออ เนี่ยนึกว่าสิบ่ไป ทีแรกว่าสิเอาหมกม่วงมาให้เพิ่นกับอันนั้นโทรศัพท์เพิ่น
ใจก็ใจก็อยากอยู่ซักผ้าใจก็
ใจ จะ <laughs> อีกใจ
อึกอักอึกอักอยู่
<laughs> อีกใจก็อยากอยู่ซักผ้าอีกใจก็อยากไป โอเคพ่อแม่พี่น้องพี่นุ่นสิไปนับเนาะเราจะเดินทางไป ตลาดไทย
สภาพเลิกงานแล้วเสื้อเปียกวะ
นึกว่าพี่นุ่นสิบ่ไปนะเพิ่นว่าเพิ่นทุกคนฟังเสียงเพิ่นคือสิเมื่อยนะเดือกงานนะ
เมื่อย
แม่นฟังเสียงจนอ่อนล้าเด้อนะเพิ่นอ่อนล้าบ่มื้อวานนี่ขอโทษหาเจ้ากะเจ้าก็เฮ็ดงานบ่ตอนขอโทษป้าเด้อ เฮ็ดงานแบบอันนี้เนาะ ก็ได้แบบเมื่อยนะ
ยังมาเมื่อยยังย่างจนสิบ่หอด
ความเมื่อยเนาะเสียงเสียงจนบ่ออกออกพี่นุ่นฮะเสียงเสียงจนบ่ออก
เมื่อยแห้งเลย
เออ บัดนี้มื้ออื่นมันเป็นบ้านอาทิตย์ของวันละสิไปอยู่บ่ก็คิดอยู่
เบิ่งกระแสผาเต็มกันนะมั้ง
มา
กลับมา
มาเพิ่นได้จังได๋ใส่
เอาแม่กับคืนสอง
อื่นเช้าเนาะวันอาทิตย์ใกล้อยู่ดอกวันอาทิตย์หยุดแต่ว่าวันอาทิตย์ใกล้อยู่ ไปไปตลาดไทยนำกัน
จ่อยไม่เอาพัดลมให้เขาติดไว้ข้างบนสูงๆข้างล่างจะได้ใช้พื้นที่ พัดลมแอร์
อ๋อ ผมมีพัดลมแอร์นะบ่ค่ะ
ใช่
คุณยางไม่โตคุณยังเท่ ขาอ่อนหมด
โอ้ มาอยู่กองอายะนี่หมดเลยอะ
มามา
เฮ้ย
ไปกลับไปไหนอันนี้ไปนะ
เอาเนี่ยไปตีกันนี่
ว่ามาให้ยุ่งเหรอ
เก๋
ว่าใช้
ไม่ยังไงเนาะมันเก๋เลย
ตาคอยเห็นสิ
เขา
มียังว่าปี
เดี๋ยวเอาว่าผีไป
จนเก็บจานแหละ
โอ้เอามาทำไมเนี่ยยำยากับขนมเนี่ย
ก่อยเอ้ย
หมอมันตีมาเลยบ่ นี่เดี๋ยวจ้อย
ยาซักผ้า
สวัสดีเด้อพี่น้อง
จอยให้จะดมพักแย่งมาจากบ้านเนาะ หอมแบบบ่ได้คือเฮาซื้อตลาด เออ
เนี่ยค่ะ
ปากกันแย่
พักกันแย่
โอ้แต่ของฝากวะนี่ เออ
เก็บไว้ใส่ส่วนลูกเลยเนาะ
จะแจกของของของกิน
นะพี่
นิ้วเอ้ยยังไม่รู้
ดูเอา ไปสวนลูก
ก็จะช่วยอะไรมาก
จ่อยอ้วนขึ้นมาเนี่ย
ฮะ แม่นอ้วนขึ้น
พี่นุ่นหิวข่าวบ่แล้วแล้วนี่เดินงานมาไม่เมื่อย
ได้มาเป็นไหมเนาะจ้า
ก็จะกินน้ำนะ
มือมือ
เดี๋ยวม่วงให้เอือกองม่วง
เออเหนียวไหม
เดี๋ยวสุดมา วงใหญ่บ่
แต่ว่าพี่
สบาย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยังถึงมาเรียกก็ขอได้ลงคอ
เป็นยังไง
เออคือสิออกไปเลยนะออกไปแต่ท่านก็ถ่ายสามชั่วโมงเอง
โอ้ยข้ามมาสิออกมาจากคุณนะมันมันว่ามันสิหอดไว้ได้บ่ปีรถติด รถติดบักไกลๆมันได้แต่คิดว่าไกลบ่
ถึงที่สุดก็ไม่แต่แค่ชั่วโมงกว่านะนี่สามชั่วโมงเนาะ
สามชั่วโมงสมบ่
กินเนี่ยก็ได้
ได้
ทาซิ
เฮ็ดอีหยังกินนี่
ผมได้เปิดเบิ่งที่หมอ
แกงเห็ดหอมกับลาบเป็ด
อืม
ลาบเป็ดกินยัง
ลาบเป็ด
ไปใช้ให้มิมี่วะเนี่ย
ไปหาอยู่ไม่มีตอนกู
ไปเมียนกี่กันได้
อ๋อ
ดมยาลมก่อนกู
เออไปดมยาดมบ่เป็นลม <laughs> เป็นลมเลยล่ะนะ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนบัดนี้หิวข้าว
แต่ว่าเขาวเหนียวมีแต่เขาหุง
เนาะเออกินข้าวหุงนะ
เย็น เขาวเหนียวยังเหลือซ้ำเนี่ย กระจอมก็มี